Infinity จำหน่ายเกมแท้ราคาถูกซื้อง่ายได้ชัวร์
โอเคครับกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับผม Uke-Uke กับพี่ขวัญ KNcrazy ซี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 
สวัสดีค่ะ วู้ฮู
ฮู้ฮู้โอ้ยพี่ขวัญเต่าเกาะหัว
้ ใช่เขามีเต่าอยู่บนหัวแหละ
นี่หรือเปล่าเขาใส่อะไรอยู่
อะไรอ่ะ
มันเป็นหน้ากากตัวละครตัวโกงใน ดี ซี อ่ะมันเป็นตัวโกงของแบทแมนชื่อเบนนี
อ๋อเราคิดว่าเธอเอากางเกงในมาใส่
่ เป็นหน้ากากเท่ๆจะบ้าเหรอ
<laughs>
สำหรับ part ที่แล้วนะครับเป็นไงมั่งเออพี่พีไม่ได้ลงนะครับเพราะว่าไฟล์เสียเนาะอดดูน้องยูคิเลย
ใช่เสียใจจังเลย
ไม่เป็นไรนะดูในช่องพี่ขวัญได้นะครับ
ครับผม
ใช่นะส่วนวันนี้นะฮะใครอยากเจอน้องยูคิน้องยูคิอาจจะมาช่วงท้ายๆเนาะ
โอเค
ใช่ตอนแรกก็เป็นพี่เค้กก่อนละกันนะเดี๋ยวน้องๆ
อืม
คิดถึงพี่เค้กทำไมก็น้องๆไม่รักพี่เค้กแล้วน้อยใจ
<laughs> น้องๆเขาบอกอุ๊ยเอาน้องคีมาบ่อยๆเลยค่ะ
อ๋อตอนนี้เราอยู่ในบ้านของลูกเราเนี่ยอยู่ในบ้านแบงค์นะฮะ
ใช่น้องแบงค์กับเอ่อน้องโรซ่าปลากระป๋อง
ใช่ปลากระป๋องนะฮะแล้วก็หลานเรานะหลานเราชื่ออะไรอ่ะ
หลานเรายังไม่ได้ตั้งชื่อนี่คุณ
อ้าวเหรอ
อ๋อหลานเรามันแรนดอมให้ชื่ออัตตินอ่ะฮะ
อ่าออสติน ออสตินค่ะอ่านว่าออสติน
ออสติน
ใช
ออส่ติน
แล้วก็
ทำไมยูหน้าแก่กว่าพ่อยูอีกอะ
<laughs> อย่าว่าหลาน
<laughs> ดูดิหลานหน้าแก่กว่าพ่ออีกอะพ่อยังดูแบบยังดูเด็กๆอ้อๆอยู่เลยอะคุณ
โอ้ยลูกเราหน้าตาดีไงอย่างเงี้ยแหละ
โอ้โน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 แต่หลานเรานี่หน้าตาไม่ได้ทุกคนเลยเนาะ
หลานอาจจะได้เชื้อแม่หลานเอ้ยไม่ใช่หลาน
หลานนี่หน้าตาไม่ดีทุกคนเลย
หลานได้เชื้อนี่มาเชื้อคุณย่า
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะคุณย่าอะไรนะอะไรนะคุณย่าอะไรนะอะไรนะคุณย่า
<laughs> ไม่มีอะไร นี่เราไปเสกกาดมาด้วยสองตัวโอ๊ย
อะไรนะอะไรนะคุณย่า
ไปเร็ว เดี๋ยวเราต้องให้กาดขยับก่อนนะฮะเพราะว่าตอนจะเปิดคลิปกาดมันวิ่งว่อนนะฮะเลยจับมันยืนแช่แข็งไว้
ใช่ใช่ใช่
วันนี้เราจะมาทำที่ขี่มังกรกันใช่ไหม
ใช่แล้วเพราะว่าครั้งที่แล้วใช
เพราะว่า part ที่แล้วเราไปล่ามังกรมา
่
<laughs>
ว้าฮ่าฮ่าทำที่ขี่มังกรกันเถอะ
ทำไงครับผมทำไม่เป็น
อ่ากด G เลยครับผม แบบนี้เลยนะคะใช้ sandstone ล้อมรอบนะคะได้มาแล้ว dragon บาย
ไม่ได้มาแล้วเราต้องไปเทข้างนอกใช่ไหมคุณ
โพนี่โพนี่นี่ตกรุ่นไปแล้ว
เฮ้ยโพนี่อาจจะบินเร็วกว่า
โพนี่บินเร็วสุดจากที่ เค เอ็น ลองบินมาตัวแหละ
เราต้องไปหาที่กว้างๆแม้มังกรมันตัวใหญ่ปะ
มันจะมีทั้งตัวใหญ่และตัวเล็กค่ะสุ่มไปเรื่อยๆก็ได้
อ๋อ
กดดูอะลองกดดู
โอ้บักคือ
อ่าอย่างนี้คือตัวเล็กอ่ะฮะ
โอเคเอาตัวเล็กแหละคล่องแคล่วว่องไว
ใช่เปล่า
พ่นไฟได้ใช่ปะ
<gasps> ใช่เปล่า
พ่นไฟได้ปะ
ฮะ
พ่นไฟไม่ได้เหรอ
ต้องมีไฟแช็กค่ะ
อ๋อต้องมีไฟแช็ก
ขวาเนี่ยนี่คือการพ่นไฟเธอมาดูเธออยู่ไหนละ
ไหน วิ่งอยู่เนี่ยอย่าไปพ่นตรงนั้น
ไหนไหน อยู่ไหนอ่ะเดี๋ยวพ่นไฟให้ดู
อยู่นี่ไง อย่าพ่นใส่เรา
เออดูดิ
ฮะ
<laughs>
อะไรอ่ะ
เหมือนเศษไฟออกมา
คือ
<laughs> มันไม่ใช่พ่นไฟ
มันอ้วกอ่ะมันอ้วกอ่ะ
<laughs> เฮ้ยตอนแรกคิดตอนแรกคิดว่ามันจะโหดกว่านี้มันดูกากไปเลยอะไหนลองเปลี่ยนตัวใหญ่ดิเอาเอาเก็บตัวนี้ก่อน
<laughs> อาจจะเป็นตัวเล็กแบบเมากาวเมาน้ำนมแม่อุ้ยนี่ไงตัวใหญ่ใช่ไหม
ตัวใหญ่ ไหนลองพ่นดูสิ คือกันเลยค่ะ อ
ตุ้ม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 เหมือนพ่นอ้วกใส่
ี หมดแล้ว <laughs>
<laughs>
ที่จุดไฟพังแล้วด้วยโอ้
โอเคเราจอดมังกรไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะไปอีกอย่างหนึ่งก็คือโลกไวเวิร์นนะฮะโลกมังกรไวเวิร์น
ใช่โลกมังกรนั่นเองแต่ก่อนหน้านั้นนะคะเราต้องหาอุปกรณ์ในการทำคาถาก่อนนะจ๊ะ
ใช่เดี๋ยวหาคาถาแป๊บหนึ่ง นี่มันจะเป็นไวเวิร์น Portal Staff อย่างนี้นะฮะ เราก็ใช้เขายูนิคอร์นหรือว่าน้ำยา
โอเค
Essence of Light ก็ได้นะฮะแล้วก็
อืม
Blaze Rod แล้วก็เอ่อ Ender Eye นะฮะ
เขายูนิคอร์น
เขายูนิคอร์นไม่รู้ว่าเอามาจากไหนนะ
ถ้า เจอเลย
ใช่ไหม
<laughs> ใช่ไม่เจอไม่เจอยูนิคอร์นเหรอ
เราว่ามันอาจจะเอามาจากไอ้นี่ก็ได้นะ pony ที่เป็นเจ้าหญิงอะ
บ้าเหรอ
เฮ้ยเชื่อเราน่าจะใช่
ไม่หรอกอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ได้หรอก
แล้วก็อ่าถ้าเป็น Essence of Light เราก็จะต้องมีวิธีทำคือใช้น้ำยาเขียวแดงแล้วก็ ดำนะฮะ
ใช่
แล้วก็เอ่อน้ำยาเขียวเนี่ยก็มีวิธีทำอีกนะคือต้องใช้ Heart of Undead นะฮะก็ไม่รู้มันเป็นหัวใจของอะไรนะฮะแล้วก็ ใช้อะไรนะ ใช้เนื้อซอมบี้อะ
เนื้อซอมบี้แล้วก็ใช่แล้วก็ขวดขวดแก้ว
เนื้อเน่า แล้วก็ขวดเปล่านะฮะ
อือหือ
แล้วก็น้ำยาแดงนะฮะใช้ Heart of Fire นะฮะไม่รู้ว่ามันทำมาจากอะไรนะฮะ
แล้วก็เบรส powder
แล้วก็ Blaze Powder หรือไม่ก็ใช้เป็นไฟธรรมดาไฟธรรมดามันใส่ยัง่ไงไม่รู้ทำไม่เป็น
ใช
แล้วก็ใช้ขวดนะฮะธรรมดาส่วนไฟเอ่อย้ำยาดำนะฮะใช้
<laughs>
Heart of Darkness นะฮะหัวใจแห่งความมืดนะฮะ
โอ้โห
ใช่นะฮะเอามาจากไหนก็ไม่รู้อีกเช่น
ก็ Ender Pearl
เคยนะฮะแล้วก็ Ender Pearl นะฮะ แล้วก็ขวดแก้วอีกเช่นเคยนะ
ยากอะคุณจะทำได้เหรอ
ใช่ยากมาก
เราต้องไปหาม้าถูกไหม
ใช่น่าจะมานะเพราะว่าไอ้สามสีเนี้ยมันเหมือนมันเหมือนสีของม้าที่สุดแล้วอะ
โอ้โอเคงั้นเราจะขี่โพนี่ไปหาเลยไหม
อ้าวพี่ขวัญในกล่องมีมี Heart of Undead อยู่อันหนึ่งอะ ทำมาจากไหน
อ๋อเหรอเอ้ยดีแล้วแต่ว่าเราต้องทำสองคนนี่นา
เออต้องหาอีกอันหนึ่งเนาะแล้วก็ต้องหาม้า
ใช
ม้า
่
ม้าซอมบี้ก่อนไหมใช่ไหม Heart of Undead นี่ซอมบี้บอกว่าวะ
น่าจะน่า
แม่ซอมบี้ก็กระดูกอ่ะอันนี้ไม่รู้นะ
อืมพี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ก็เดี๋ยวเราก็ไปลองหาดูนะฮะ
ว่า <chuckles>
โอเคเราไปลุยกันเลยปะปะปะ
ปะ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 
เอ้ยพี่ขวัญเฮ้ยข้างหน้า
ใช่ปูนปูน
ข้างหน้าเราเห็นอยู่เราเห็นอยู่
กระชัก อุ้
นั่นไง
ย
อ๋อตอนนี้เราเปิด lucky block กันไว้ใช่ไหม
ชักอ๋อใช่ใช่ใช่
โอ้ ฆ่ามันให้หมดเลยอ้ามันสู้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 เธอมันสู้
อุ้ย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  สู้เหรอไอ้ม้าบินไอ้ม้าบินแม่ตีสักทีหนึ่งม้าบิน
เออ มาอุ้ย มาบินมาบิน drop ไหมวะ
ไม่ตอบอะไรเลยอ่ะโอ๊ยโอ๊ยอันนี้ม้าซอมบี้เหรอ
หมาธรรมดากูตีหมดอ่ะกูตีหมดอ่ะจังหวะเนี้ย
โอ๊ยโอ๊ย
<laughs> กูตีทุกหมา
มันดอกสลามมาเธอ
drop ไหมเนี่ย drop ไหมเนี่ยชาตินี้จะ
skeleton
drop ไหมเนี่ย ชาตินี้จะ drop ไหมชาตินี้จะ drop ไหมเออมัน drop ยากใช่ไหม
อันนี้ น่าจะใช่แหละคงต้องฆ่าเยอะอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะเราได้เนื้อหมามา
เออเหรอโอ้โหทำไมอันนี้มัน drop ไปนั่นเต็มเลย
<laughs> มัน drop ตัวใหญ่ไหม
อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยนู่นไงม้ากระดูกข้างบน อ๋อไปจัดการมันก่อนเถอะ
โอ้
ว้ายไอตัวนี้อยากไฟอยากไฟตัวนี้อยากไฟ
เราก็เพิ่งรู้ว่าสลามันหาจากอย่างนี้ง่ายๆเลย
อยากไฟเออเนาะ นี
วันนี้ไงตั่วนี้
ไอ้หนู
ตัวนี้มีซอมบี้ขี่หลังอยู่ด้วยเธอ
โอ้ไอ้หนู ไหน
เราฆ่าไปละ
โอเคโอเค
โอ้ยโอ้ยจะตายแล้ว เฮ้ยนั่นไงพี่ขวัญ
ดีดี
drop แล้ว
ตอบอะไร
นี่ Heart of สีเขียวอะ
อ๋อโอเคโอเค เยี่ยมเท่ากับเราครบแล้วดิสีเขียวอ่ะ
ได้สองอันเลยด้วย
เย้โห
ไปไปเราเอาไปเก็บก่อนเอาไปเก็บบ้านก่อน <laughs> แล้วก็ไปทั้งไปทำเลยไหมทำเลย
โอเคโอเค ทำอะไรก็ได้ปะ
เฮ้ยไอ้นั่นมันเกิดอะ
อะไรเกิด
นั่นน่ะอีบ็อกอะ
ไหน
ทางขวา
มองไม่เห็นอ๋อ <gasps> ไปขึ้นบิน
ไม่รู้แล้วเขาขี่ไปแล้วกลับบ้านแล้ว
ต้องบินไปไกลมันอย่าไปยุ่งกับมัน มันไม่เกิดตรงบ้านก็น่าจะดีอะถ้ามันเกิดตรงบ้านนี่เสียหายหลายแสนอะ
<laughs>
เสียหายมากๆอะ
เลิกเล่นอะ ผมปิดโปรเจกต์ครับ
<laughs> เฮ้ยเสียหายจริงๆนะมันดูดบล็อกแบบหืมมากอะ
ผมปิดโปรเจกต์ครับ
ไม่ไหวจะเคลียร์โอเคเดี๋ยวพี่ทำขวดเปล่าให้ละกัน
ได้มันทำยังไงนะเดี๋ยวนะ หัวใจนี่เราได้น้ำยาเขียวแน่นอนนะต้องใช้เนื้อซอมบี้ซึ่ง จำได้ว่าพี่พีนี่เก็บมาแบบมหาศาล
นู่นไงเนื้อซอมบี้
มีแล้วมีแล้วนี่ในตัวพอดีเอาขวดมาสองขวดแค่นั้นแหละ
โอเคพี่พี่จะเป็นคนทำถูกไหม
ใจ
อ่าขวดไปสองขวด
มาอุ๊ยได้ยินเสียงซอมบี้ครับ
มีเนื้อม้าด้วยอ่ะ เผาเนื้อม้าไป
ใช่เราก็มีเนื้อม้าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะใช้เนื้อซอมบี้
อันนี้ใครเผาเนื้ออะไรวะเนี่ยเยอะแยะ
นี่ได้มาแล้วพี่ขวัญเอาไป
บูยฉลามเยอะเลย Thank you
เอ้ยน้ำยาแฟนต้านะเราเอามาเก็บไว้ในกล่องนี้ก่อน
<laughs> แฟนต้าเขียว
เก็บน้ำยาแฟนต้าเขียวไว้ก่อนอ่าเอาเนื้อมาไปโดสามอันของเรา
แฟนต้าเขียวเก็บไว้โอ
ต่อไปเราจะไปนรกกันใช่ไหมพี่ขวัญ
ก็ได้นะ
เออไปล่ามาไฟสยอง
โอเคจัดไป
ได้เลยลุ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 ย
ระวังดีๆนะระวังซอมบี้ตีตูด
ไหน
ไม่มีหรอก
นี่ไงซอมบี้
ไม่ใช่ซอมบี้
หัวแดงหน่อยเนี่ย
ไม่ใช่เลยไปแล้วนะ ตามฉันมาล่ะอุ้ยตัวบล็อกนั้นฉันกลัว
ไปเลย โอ้ยพี่ขวัญ
อะไร ทันพอดีอ้ายมามาอุ้ยมาถึงก็เจอมาเลย
ไหนไปด้วย
โอ้โห drop แล้วเธอเราได้หนึ่งอันแล้ว
อ้าวง่ายจัง
หาแล้วไฟ อุ้ยมามาไปเลยอุ้ย
เฮ้ย พอเป็นสตีฟ
มานู่นเธอเอ้ยโอ้โหระวังพิกซอมบี้จะตีเธอนะ
เรายิงอะไรวะทีเดียวตายเลยเมื่อกี้
เธอยิงพิกซอมบี้
อ๋อเหรอ
ใช่ระวังนะ
คิดว่ายิงมานะ
มันมีพิกซอมบี้ขี่ม้าอยู่อ้าวของเธอไม่ดับเหรอ
อ๋อเหรอ
กัดเกงเฮลโปเต้เลยโอ้ยมีอีกตัวมีอีกตัวนี่นี่เห็นปะพิกซอมบี้มันขี่อยู่
เออทำไงอะ
ก็ตีมันนี่แหละ เราจะไม่แคร์มันโอ้
<laughs> นี่กระเด็นครับกระเด็นเอ้ย
แต่ว่า พี่มาตีเราไม่เป็นไรอย่าไปกลัวเลยเราโหด
ตีมันตายไปแล้วเรียบร้อยจะพลิกซอมบี้เฮ้ยนั่นยักษ์พี่ขวัญอย่าไปยุ่งกับมัน
เขามองไม่เห็นแน่
เอ้ยเอ้ยยักษ์กากเรายิงตายแล้วเรียบร้อย
โอ้
มาไปไหนหมดแล้ววะ
มามาอยู่ไหนเดี๋ยวหานี่นี่อยู่ข้างบนนี้ตัวหนึ่ง
เฮ้ยเอาขวานตีดีกว่า
ให้พีฆ่า พีฆ่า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 เร็วพีฆ่าเร็ว
มี
พีฆ่าเร็วอืมดอกไหม
เออได้ไหม ไม่ดอก
ไม่ดอก
มีตรงนู้นอีกมีตรงนู้นอีกสองตัว
<laughs> โอเคโอเคไปเลย
ตัวนี้มันดินอะไรอะมันมันหนืดหนืด
อันนี้เป็นก็ sandstone เอ้ย sand เนี่ยเอ้ยไม่ใช่
เฮ้ยเธอหมามันขี่ม้าอีกที ขี่ม้าได้สองรอบอ่ะ เฮ้ยเสียงอะไรอ้าวพี่ซอมบี้มา แม่พิกซอมบี้ไม่ติดไฟ
ฆ่าพิกซอมบี้อ่ะ
พิกซอมบี้ไม่ติดไฟอะเธอ
ยังไงอ่ะ
เอาขวานตีแล้วไฟไม่ติด
อ๋อมันอยู่ในนรกอยู่แล้วไง
มันไม่ drop อ่ะเธอ
วาย
หมดแล้วใช่ไหม
เราต้องไปหาที่อื่นลองบินดูไหม
ทำไมเขาไม่ได้ตัวปีกโอ้ย เจ้าหญิง
นี่ได้เจ้าหญิงด้วยนะ
เพราะว่าตัวเนี้ยแหละได้เขายูนิคอร์นใช่ไหมฆ่าทิ้งนี่มาเถอะ
ลองฆ่าดูสิอะลองฆ่า
เออ อ้าว อ้าวเจ้าหญิงตายแล้ว
โอ้ยก็บอกแล้วมันไม่ได้มันคนละหมดกันมันจะได้ได้ไงล่ะ
นี่จะมาหามาแทนโอ้ยเจ้าหญิงฉันขอโทษ
รู้ไหมว่าการจะได้เจ้าหญิงทำยังไง
ทำไงเอาโบนมิวปะ
ใช้ bone meal ใช่ใช้ bone meal ไปคลิกที่ม้าตัวไหนก็ได้ ม้า pony ตัวไหนก็ได้มันจะกลายเป็น สีขาวโพนี่เจ้าหญิง
พี่หวานหาย อ๋อนั่นไง เฮ้อโอ้ย <laughs> ตกใจหมด
<laughs> ตกใจโพนี่เขาทำไม
นี่ใครพี่ขวัญข้างล่าง
เอ้ยไหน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 ม้าโอ้เห็นแล้วเห็นเห็นแล้วเห็นแล้ว
ข้างล่าง ไงไงไง เฮ้ยนู่นนู่นเฮ้ยทำไม
อุ้ย
ไฟมันเป็นทางเดินอย่างเงี้ย
อุ้ย อุ้ยเอาไงอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่บินลงไปก่อนนะ ดึงว้ายว้ายว้าย
ตืดึงตืดึง ตืดึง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 ตืดึ
ดึงขึ้นแบบ ระวังระวังสองตัวเลย
ง ตืดึงดึง
นี่ไงไอตัวสีแมกมาแมกมาไฟ
อ้า เออ
อ้า
โอ้โอ้ชิตโอ้ what the fuck
อ้าว ฮู้ฮู้ แกทำอะไรลงไปแกรู้ไหม
มันระเบิดนะ ไม่เป็นไรเคมีวิธี เคมีวิธี
คือเขาจะบอกว่าเมื่อกี้มันดอกหัวใจให้แล้วเว้ย
อ๋อเหรอ
แต่มันเข้าไฟไปแล้วไหม้ไปแล้วอะ
อ๋อเหรอ
ใช่ เมื่อกี้เขาอุตส่าห์เสี่ยงตัวเองไปในไฟเพื่อที่จะเอาเข้าไปรับหัวใจแต่ไม่ได้เฮ้ยในนั้นมีแก๊สอะเธอ
ขอ โท ษ
<gasps> มันยิงลูกไฟมาแล้วเธอระวังแก๊สเด้อหัวระวังหัว เอามัวแต่ต่ออยู่นั่นน่ะมาได้แล้วไม่ต่อแล้วเราไม่ไปตรงนั้นแล้วช่างมันเถอะ
เราจะฆ่ามันไอ้แก๊สอ้าวโดน
ตายเลยเหรอ ตาย
<laughs> ยิงโคตรไกลอะเธอโดน
ม้ามีมีม้ามีม้า drop ไหมไม่ drop what the heck
เมื่อกี้เราเห็นไม้อยู่ตรงนี้นะ
โอ้ ยแมกมา
ไหน
แมกมากิวนี่ไง เนี่ยโดดโดดอยู่เนี่ยโอ้โหแตกตัวแล้วโอ้
อ้าว ทำไมใน lucky block เราตีมันไม่ตายทำไมในนี้มันตายอะ
อันนั้นมันคงแบบเพิ่มค่าเลือดให้มันโหดๆไง โอ้ยสรุปนี้เราก็ยังไม่ได้ถูกไหมเนี่ย
เธอนั่นมา
ไหนไหนม้า
นี่
นั่นมันม้าโพนี่เหรอเปล่า
<laughs>
<laughs> เธอนี่โมเม
เขาขอโทษทำมาหัวใจหาย
โอ้เมื่อกี้ก็คือได้แล้วว่ะแต่ไม่เป็นไรหรอกมันอุบิเหตุตรงที่ว่าไอ้แมกมามันเดินมาแล้วไฟมันนั่นพอดีอะแล้วพี่ดันตีมันไปเข้าไฟพอดีอะ
โอ้ย
<laughs> แล้วมันตายในไฟพอดีก็นั่นแหละดอกหัวใจมาหัวใจก็ศูนย์เปล่า
โอ้ยไม่เป็นไรเราหาใหม่ได้แต่คลิปก็นานนานนาน
ใช่ตัดไปดีกว่าเนาะ
โอเคไปลุยไปหาต่อ เฮ้ยอยู่ไหนวะ
โอ้ยมือเต๋อเต๋อมือ
โอ้ยเกือบหล่น อืมโอ้ยนั่นไง
มือ มือเต๋อเต๋อ
โอ้เต็มเลยพี่ขวัญลงไปข้างล่างลูก
ไหน
ข้างล่างข้างล่างอุ้ยมีแมงป่อง
มือเต๋อเต๋อมันมือเต๋อเต๋อ
แมงป่องมันจะ drop ไหมอ่ะเราลองยิง
ไม่รู้ลองยิงดู
ไม่มีอะไรเลยครับ
อะ โบเบ
มา มาะ
อ๋อ แมงป่องมัน drop เอ่อเป็นหนังของมันมั้ง มาต้องโดนธนูพี่ต้องโดนธนูพี่ต้องโดน
อะไรไอ้พริกซอมบี้
ขอหัวใจหน่อยทำไมหนูไม่ drop ให้พี่เลย
พริกซอม พริกซอมบี้
โหนี่มัน โคตรโหดร้าย
เฮ้ยยิงเฉียดนะพี่ขวัญ
พันซอมบี้
โอ้ย
<laughs>
พี่ขวัญมันมาหาเรื่องเขา
โอ้
เออ
ไอ้นี่ไอ้นี่คิดจะไฟกับพี่เหรอน้อง
เอ อพี่ซอมบี้มาสู้เขาเต็มเลยพี่ขวัญเราฝากมาให้พี่ขวัญดูแล
ไหน
พี่ขวัญจัดการมาเอ้ยมัน drop ทองด้วยเหรอ
ใช่ มันจะ drop ทองกับเศษทอง
เฮ้ยนี่ไงหัวใจ
ไหน
โอ้พี่ขวัญเดินเลยไปได้ไงเนี่ย <laughs> เออนี่เขาได้แล้ว
อ๋อพี่ฆ่าแล้วไม่เห็นเหรอ ไม
โอเคปะกลับบ้าน
่ โอเคดีงามมากกลับบ้านเถอะ
ฮ่าว้าเจ้าหญิงเจ้าหญิงกลับมาหาเคแล้ว
<laughs>
เย
หัวชอบเจ้าห็ญิงมากเลยนะเธอเนี่ย
ด ใช่เราเป็นเอลซ่าแล้วทางกลับบ้านตัวอยู่ไหน
หิวแลบ
อ้าวหาไม่เจออ่ะ
ทางกลับบ้านที่เขียนว่า back ไงโอเคเจอกันทางช้างเผือกนะ
ใช่เราก็เขียนว่าแบ็คแหละแต่เรามองไม่เห็น
มันจะขึ้นชื่อเลือนลางไงโอเคเดี๋ยวเจอกันทางช้างเผือกกลับบ้านดีกว่า
อ๋อเห็นละ โอ้ย หัวเค้ก เจ้าหญิงจ๋าลาก่อนไปแล้วเรากลับบ้านแล้ว
ไปแล้ว บ๊ายบาย
โอเคต่อไปเราอุ้ยกลางคืนอยู่เลยอะ
ใช
เราไปล่าม้าดำกันต่อไหม
่ ฮะ
ม้าดำ
โอเคได้
ม้าบิน
ล่าทั้งวันอ่ะวันเนี้ย
นางพญาม้าบิน ใช่ปะลุยลุย พี่ขวัญม้าดำตามเขา
อู้ มาดำมาดำมาดำโอ้โห
นี่ ตามนักใช่ไหมกำลังต้องการตัว
โอ้โหมาดำลัดคิวเป็นไงล่ะไม่ได้เลย
อ้าว จมหน้า
<laughs> ได้แต่หนังอ่ะ
เพราะว่าแถวนี้ต้องมีอีกเว้ยม้าดำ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปเล่น
<laughs>
อ้าไม่ม้าดำเลยทำไม creeper มันเยอะจังวะ
ใช่ creeper เยอะมากอ่ะ
เฮ้ม้าดำหายง่ะ
ไประวัง creeper หนัง creeper หลังเธอ
ไหน
creeper อยู่หลังเธอ
ไหน
creeper อยู่หลังเธอเนี่ย
ว้า
<laughs> ใช่นี่มัน creeper เค้กฉันอยากกินเค้กอยู่พอดีน่ะ
โอ้
เอช่วย
มีงี้ด้วยเหรอ
ฉันหน่อย ใช่หิวมากจังหวะนี้
แย่งกินหมดอะ
<laughs> โอ้โห
นั่นหมาดำหรือเปล่าอ๋อเนี่ยนี่แกะแกะดำ
เขา แต่มันแกะ <laughs> นั่นมันแกะดาวไม่บ้ามองแกะมาซะแล้วเอ้ยหมวกน่ารัก
เฮ้ย มัว อ้า
<laughs> ขอโทษมันแลกกันได้นะเดี๋ยวเขาใส่เบื่อแล้วเขาจะ ให้แลกกับเธอโอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยที่พี่ขวัญนี่มาใครอะ
โอ้ย ม้าม้าพี่เปล่า
มาเธอเหรอ
มาลองเก็บดูที่ มาพี่โอเค
เห็นไหมสลามทำไมสลามสลามมีปัญหาสลามข้องใจสลามจะทำไมฮะ
ทำรามแอบ
เยอะไปแล้วอันนี้อะไร creeper ไฟฟ้า ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย
<laughs>
งง
โอ้
เออเออ
ได้สลามบรึมเลยเนี่ย
สลามบอลเอาไปทำอะไรได้อีกไหม ที่ขี่สลาม
<laughs>
มีไหม
ไม่ได้แล้วมั้ง <laughs> อะไรเหรอ
<laughs> ในที่สุดเราก็ได้แล้วแต่ไม่ได้อัดไว้มาอัดตอนฆ่าตายไปแล้วน่ะ แล้วมันก็ drop
ว้า วของพี่ขวัญก็ได้แล้วเหมือนกันนะคะแต่
ฆ่ามาเป็นร้อยตัวเพิ่งจะได้อันนึงเก็บมัน
ใช่ มันหายากมากอะบอกเลยกว่าจะ drop
มาเจ้าหญิงเราจะกลับบ้านกันนะเชียว
เสียจุยปะปะปะ
ปะปะ
กลับบ้านเรา
เดี๋ยวให้น้องคีมาเล่นแทนเฮ้ยเฮ้ยหมาหมาหมา
ฮะฮะ
หมากัดตูด
มากัดตูดแค่เหรอ
ไม่ไม่เมื่อกี้คีมาแล้ว
อ๋อน้องคิมมาแล้วเหรอ
ใช่คีมาพอดีหมากัดตูดเลยอ่ะ
<laughs> ไปคีกลับบ้านเร็ว
ไปแล้วเจ้าหญิง เจ้าหญิงโพนี่พาเรากลับบ้านหน่อย เดี๋ยวนะเจ้าหญิงเดินแล้วมีดอกไม้ใช่ไหม
เอ้ยเอ้ยหมวกอันนี้น่ารักอะใช่ใช่
ไหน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 ขี้ลองหน่อย ว้า ไหนนะ
ไอ้ creeper creeper ไม่ได้เราต้องฆ่า
ไหนไม่เห็นมีดอกไม้เลยอะมีแต่อะไรฟุ้งฟิ้งตามหลัง
เราต้อง ฆ่าโอเค <gasps> โอ้ my god
อ๋อนี่ไงดอกไม้โอ้ยเจ้าหญิงเก่งจังเลยอะ
<laughs>
โอ้ย
เจ้าหญิงน่ารัก
ขี้ชอบ โอ้นี่ท่าบินเหมือนซูเปอร์แมน
ถ้าไปดูสุด
เขา save ไว้เขาไม่ได้ save ไว้นี่นา
<laughs>
ฮ่าแต่
สวยแล้ว
กลับมาทางไหนอะเนี่ย
ตามหัวใจมาเดี๋ยวก็เจอ
ฮะ
ตามหัวใจมา
โอ้ยเขาเจอหมู่บ้าน เอ็น พี ซี แล้วอ๋อนี่ไง โอ้ยขี้นี่เก่งจริงเลย
กลับถูกเหรอ
กลับมาถูก
ไหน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 ไห่นไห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 น
นี ถึงบ้านแล้ว
อ๋อ
อุ้ยมั่วถูกได้ไงเนี่ย
เก่งจุงเบย
เจ้าหญิงบ๊ายบาย วันนี้นะคะคุณครูคิดจะมาสอนวิธีทำน้ำยาสีแดงกับน้ำยาสีดำนะคะ
โอ้โห คุณครูขี้เลยเหรอ
โอ้ยเสียงซอมบี้ ยัยอย่างนั้นลูกมือเอ้ยสตีฟ เฮ้ยสตีฟจะมาข่มขืนน้องคิ
อะไร อ้า
เอ้ย อย่านะอย่านะ
<laughs>
อย่านะ เอาพี่ขวัญกลับมาสตีฟไป สตีฟ
<laughs> I am
งาน
Joker
สตีฟจะเอาเหรอสตีฟจะเอาเหรอสตีฟเหรอสตีฟจะเอาเหรอ
ไม่เอาอย่าอย่าอย่ารุนแรงกับสตีฟสิคะ
อย่าไปเอาพี่ขวัญคนสวยขึ้นมา
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยซอมบี้ขอทานหน้าบ้าน ขอเข้าไปหน่อยครับไม่ให้เข้าครับ
นี่ค่ะ
พูดเองเออเองก็ได้เอ้ยไฟไหม้นี่หว่า
กี
กินยา
้
เฮ้ยหนูเฮ้ยหนูกลัวหนู หนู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 
ว้ายิงฉันไม่โดนหรอก
อย่าให้อย่าท้านะอย่าท้านะ
ยิงไม่โดนหรอกยิงโอ้ย
อย่าท้านะอย่าท้านะ
โอ้ยกี้ได้ไป โอ้
เจ้าหนูบ้ามาหลอกฉันเหรอ
ย เต๋
อาจจะอีพี่ขวัญ
โอเค
วันนี้นะคะคุณครูคิดจะมาสอนทำน้ำยานะคะ
โอเคค่ะ
ก่อนอื่นเลย เออลูกมือขวัญช่วยเอาขวดมาให้หน่อย
โอเคค่ะขวดไปค่ะ
ดีมากเลย
<laughs>
อ้าวทำไมขวดโอ้ยของเต็มตัวเลยอ่ะ เอาลูกมือขวัญเอานี่ไปนะ
กากอะ เอามาให้หนูทำไมคะ
ให้ ให้ให้ขยะไม่เอา
ไม่อยากได้ค่ะ
เอาเอานักเก็ตไปด้วยเอาน้ำตาเกตไป
หนูไม่ชอบขยะค่ะ
เอาบันไดไปนี่ให้ให้ท้องด้วยอะ เนื้อซอมบี้ก็ให้อะ
โอ้โหถ้าจะให้ขนาดนี้เราเก็บใส่กล่องจะง่ายกว่าไหม <laughs>
คนแกะก็ให้ ขี้เกียจนี่เดี๋ยวคุณครูคิดจะมาสอนทำนะคะ ก่อนอื่นเราจะมาทำน้ำยาไฟกันนะคะอุ๊ยคุณครูคิดลืม
ลืมอะไรคะ
ลืมแท่งเบรกค่ะนี
แม็กเน็ตค่ะ
่
เอาคุณครูคี
อะไรเหรอ
เอามาให้พี่ขวัญด้วยสิ
เอาพี่คุณครูเออ
<laughs>
เอออ๋อ
เอามาให้พี่ขวัญด้วยขวัญจะได้คาไปด้วยไงโอเค thank you
นี่นะคะเอาขวดวางไว้ข้างล่างนะคะ
โอเค
ได้ยินไหม
ไปอ่ะฮะได้ยินค่ะได้ยินค่ะ
เอาหัวใจวางไว้ตรงกลาง
หูไม่ตึงอะหูไม่ตึง
แล้วก็เอาแท่งเบรกไว้ข้างบนนะลูก
โอเค
โอเค อ้าว
โอเค ทำผิดอันใช่ไหม
ทำไมไม่ได้ งั้นก็ต้องสลับกันอ้าว
<laughs>
ทำไมไม่ได้อ่ะ
โอ๊ยนี่ครูโง่เองใช่ไหม <laughs>
มันไม่ได้อ่ะ
ครูทำมันไหนครูทำมันไหน
อ๋อมันไม่ได้ใช้แท่งเบส
มันใช้ไฟ
<laughs> โคพีเองอ่ะขอโทษขอมันใช้ blaze powder
<laughs>
นี่อ่ะเอา blaze powder ไปคุณครูขอโทษ
ทำเสร็จแล้วค่ะคุณครู
อ้าวเหรอ
<laughs>
คุณครูแค่แบบจะทดลองไงว่าน้องน้องขวัญตั้งใจเรียนไหม
เรียบร้อยค่ะ ตั้งใจเรียนสุดๆค่ะ เก่งกว่าครูอีกว้าย
นี่น้ำแดงเฮลซ์บลูบอยนี่
ว้าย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 โอเค อีกขวดหนึ่งนะคะ ใส่ขวดแล้วก็ darkness แล้วก็
ได้ขวดแล้วก็ดังเน ต
Ender Pearl โอเค
อ้าวเขาไม่ได้เอา
ได้มาแล้ว
Ender Pearl มา
Ender Pearl อยู่ในกล่อง
ไหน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 
กล่องนี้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 
นี่ได้ละ
ซอมบี้มันอะไรอยู่หน้าบ้านคะเนี่ย
เอ๊ะ ไฟลนตูด
ปล่อยมันไปเถอะ
โอเคเรามาทำน้ำยาอะไรไรๆสักอย่างนะ
ไลท์เขาขอเออน้ำยาขวดสีเขียวหน่อยจิ
สีน้ำเงินสีเขียวเขาให้ไปแล้วไง
อ๋อโอเคลืมไปอยู่ในกระเป๋าขอโทษโอเคโอเค
ต่อมานะคะเอาน้ำยามาวางติดกันสามอันนะคะวางไงก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
ก็จะได้น้ำยา Essence of Light
มาแล้ว Essence of Light
นี่ค่ะน้ำยาเหลือง
ใช่น้ำยาเหลืองกินแล้วจะตัวเหลืองใช่ไหม
ดูไปดูมาเหมือน ไม่ไม่ดูไปดูมาเหมือนหลอดไฟ
เหมือนหลอดไฟโอเคหลอดไฟ
ใช่เราได้หลอดไฟมานะคะ
<laughs> ฮ่าฮะหอม
ต่อไปทำไงต่อนะ
เอองำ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 
อ๋อใช้เอ่อ Ender Eye กับแท่งเบสค่ะ
แท่งเบ็ดยังมีอยู่อีกไหมอะ แท่งเบ็ด
มีค่ะ
มีกี่อันคะ
มีห้าอันค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวพี่ทำเอ่อดวงตา Ender Pearl ให้นะคะ
ทำยังไงหรอมันทำได้ด้วยเห รอ
Eye of the Ender ไง
อ๋อเอาไปเผา
มันต้องใช้อะมันต้องใช้ไม่ได้เผาใช้ไฟเบรดวางไว้ข้างๆมันก็จะได้เป็น Eye of the Ender
อ๋อใช่ใช่ ต่อมานะคะก็วางอย่างนี้เดี๋ยววางเป็นแนวทะแยงนะคะ
อะไรอะขอเบรดรถหน่อย
เป็นดอทเหรออ่ะ ฮึบ
ใช่โอเค thank you
เอาเบสรถวางที่มุมซ้ายล่างนะคะแล้วก็เอาน้ำยาวางตรงกลางนะคะ
ได้ค่ะ กลางค่ะ
แล้วก็ Ender Eye วางข้างบนนะคะได้แล้วค่ะ
โอเคค่ะได้แล้วเหมือนกันค่ะ
นี
ตุ๊บ
่ ไว้เดี๋ยวเราไปกัน part หน้าเนอะพี่ขวัญ
โอเคได้เลย
ใช่เดี๋ยวน้องคิดทะลุยพาตะลุยไวยวนเอง
โอเคจัดไป
จะบอกว่าน้องคิดเจ็บคอมากเลยค่ะ
<laughs> ไปเรียกพี่เคมาปะ
ได้เลยแป๊บแป๊บแป๊บ
โอเคโอเค
<coughs> มาแล้วเป็นไงน้องคิ
โอ้ย
ใช้ได้ไหมคุณครูคิ
คุณครูคิงงมากค่ะนี่พูดเลย
<laughs> ครูคิเขามึนๆนิดนึงไม่ค่อยสบายนะ
<laughs> เดี๋ยวหลงนู่นเดี๋ยวหลงนี่เดี๋ยวลืมหยิบนู่นหยิบนี่
โอเคเดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวให้น้องคีพาไปเที่ยวอ่าโลกมังกรไววุนเนาะ
<laughs> ได้ค่ะจัดไปเลยค่ะ
ใช่เพราะพี่ขวัญไม่เคยไปใช่ไหม
ไม่เคยเหมือนกันค่ะ
ใช่งั้นโอเคเดี๋ยว part หน้าเจอกันนะครับผมยังไงก็วันนี้ก็ชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่พีกับพี่ขวัญด้วยนะครับ
ครับผม
นะครับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อย่าคลิกนะอย่าคลิกนะเดี๋ยววาร์ปนะ <laughs> บ๊ายบาย
บ๊ายบาย